สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวอะแดปเตอร์ของ Apple นะครับ ของแท้นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรบินสันแอร์พอร์ตนะครับ เชียงใหม่ ครับ วันนี้ผมซื้อตัวนี้มาครับอะแดปเตอร์นะครับ เป็น Connecting ต่อกับ แจ็ค สามจุดห้า นะครับ ก็คือการต่อไมโครโฟนสำหรับยูทูบเบอร์นะครับ คนที่จะบันทึกเสียงบันทึกภาพนะครับ แล้วก็ต่อไมค์ออกมานะครับ ก็คือตัวนี้ผมซื้อมาในช็อปของ Apple นะครับ ของแท้นะครับ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มาดูกันนะครับ ข้างในก็ จะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อไมค์ให้ดูนะครับ ต่อกับ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไมโครโฟนของ Remax นะครับ ตัวนี้ซื้อมา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้เหมือนกันนะครับ เจออยู่ข้างทางคิดว่ามันใช้ได้นะครับ ก็ ส่วนไมโครโฟนตัวนี้ มันแถมอะแดปเตอร์ มาอีกทีนะครับสำหรับต่อ หูฟังนะครับ ต่อหูฟังแล้วก็ต่อไมโครโฟนนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็จับแจ็ค สามจุดห้า นี้นะครับ เสียบเข้าไปในอะแดปเตอร์ของ Apple นะครับ แล้วเรามาฟังเสียงกันนะครับ ผมจะต่อกับเครื่องที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี้นะครับ ไม่ใช่กับเครื่องตัวนี้นะครับ Test ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เป็นไงครับ เสียงชัดเจนนะครับ แจ่มแจ้งนะฮะสำหรับ YouTube ยูทูบเบอร์ทุกคนต้องมีนะครับ แล้วก็ ตัว ไมค์ Remax ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับคลิปหนีบติดคอเสื้อนะครับ ง่ายเลยนะครับ ก็ลงทุนแล้วไม่ถึงพันบาทนะครับ ตัวนี้ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ ของแท้เป็น อะแดปเตอร์ของ Apple นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Remax อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ ก็ สามารถนำมาบันทึกเสียงนะครับ ทำได้หลายอย่างนะครับ จะตัดต่อ VDO บันทึกเสียง เสียงมันจะชัดกว่า พูดกับ iPhone iPhone นะครับ แก้ไขลิ้นพันกันแล้วครับตัวนี้นะฮะหิวข้าวยังไม่ทานข้าวนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าต่อไปนะครับ จะใช้ไมโครโฟนตัวนี้นะครับกับอะแดปเตอร์ Apple นะครับ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย